ครับสวัสดีครับ ขวดเหล้าขวดเบียร์มีค่านะครับสำหรับสำหรับเพื่อนเกษตรกรนะครับ เนี่ยครับอย่าทิ้งนะครับ เนี่ยครับมาดูวิธีรดน้ำต้นไม้นะครับไม่ต้องยุ่งยากครับมากรอกเร็ว กรอกน้ำครับ กรอกน้ำให้เต็มขวดครับ จุ่มลงไปให้เต็มขวดเอาน้ำเข้าให้เต็มขวดเลยนะครับ วิธีนี้ประหยัดนะครับไม่ต้อง วุ่นวายเสียเวลารดต้นไม้นะครับ อ่ะอ่ะถือถือนี่
นะครับยังไม่เต็ม
เนี่ยครับอย่าทิ้งนะครับขวดเหล้าขวดเบียร์ ไม่ต้องติดสปริงเกอร์ครับ ไม่ต้องยุ่งวุ่นวายไปรดน้ำตลอดเวลานะครับ สี่วันห้าวันทำครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ มา เร็ว นี่ครับ โอ้เบียร์ช้าง เนี่ยครับ วิธีนี้ฝาก แนะนำเพื่อนๆชาวเกษตรด้วยนะครับ เกษตรกรทุกท่านครับ ง่ายเลยครับไม่ต้อง เปลืองค่าติดสปริงเกอร์ ค่าท่อประปานะครับไม่ต้องใช้สายยางรถนะครับ อ่ะ ถือนี่พ่อ ถ่าย เนี่ยครับถ่ายเห็นเนี่ยเห็นไหม
อืม
ถ่ายเออถ่าย
ต้องกดแล้ว
เนี่ยนะครับ มือปิดไว้นะครับดู เนี่ยครับ เสียบเลยครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ วิธีรดน้ำครับ สี่วันห้าวันค่อยมาเปลี่ยนทีนึงครับค่อยเอาน้ำใส่ทีนึง เนี่ยครับ ปิดปากขวดไว้นะครับแล้วก็ ดันลงไปครับ แค่นี้ก็ไม่ต้องวุ่นวาย ในการรดน้ำแล้วนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวจะเสียบให้เต็มนะครับเสียบไว้ให้ทุกต้นนะครับ ช่วงหน้าร้อนทำอย่างนี้นะครับ ประหยัดเวลาครับไม่วุ่นวายครับในการดูแลครับ